สวัสดีครับผม บ่าวทอง channel ครับ อีกเช่นเคยครับผม วันนี้จะพามา ดูเตาว่า ขั้นตอนวิธีการต่างๆ ก่อนที่เราจะเอาฟืนลงนะครับเนาะ เอาฟืนลงแล้วก็เผาเป็นถ่านนี้ครับว่าขั้นตอนมีอะไรยังไงบ้างครับผม ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเริ่มต้นเลยครับ เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลย นี่ครับผม ก่อนที่เราจะมีเตา ขึ้นมาเป็นลักษณะโครงนี้นะครับ เราก็ เริ่มแรก หาพื้นที่นะครับ วัดขนาดว่าเราต้องการความใหญ่ของเตาเท่าไหร่นะครับเนาะ อันนี้อันนี้ขนาดตัวนี้เมตรคูณเมตรครึ่งคูณเมตรครึ่งนะครับ เตาลูกนี้ เมตรครึ่งคูณเมตรครึ่ง ก็จะได้ถ่านประมาณ สิบถึงสิบห้าครับ แล้วแต่ว่า มันจะ เป็นถ่าน เราจะเผาไหม้เป็นถ่านดีไหม ถ้าเป็นถ่าน ฟืนไฟไม่กินเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะได้ถ่านประมาณสิบห้าสอบ เต็มที่ครับประมาณสิบห้าสอบ ก็อยู่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ พอเราได้พื้นที่แล้วนะครับ พื้นที่ว่าเราจะเอาขนาดประมาณเท่าไหร่ จากนั้นก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูง่ายๆ
ให้ดูง่ายๆ
เอาพื้นที่ง่ายๆแล้วกัน แล้วก็ทำเป็นวงกลมเลยครับผมวัดขนาด หรือไม่เราก็หาไม้ นะครับเนาะ หาไม้ขนาดที่เราต้องการว่าต้องการความกว้างของเตาเท่าไหร่ แล้วก็ตัดไม้ได้ประมาณตามที่เราต้องการเลยครับเมตรหนึ่งเมตรครึ่ง ประมาณ นี้ครับพอมาเข้าขั้นตอนของเราครับผม พอเราได้ ได้นี่ครับ ได้ขนาดไม้แล้วเราก็มาวัดวัดเลยครับ ตีให้มันเป็นวงกลมครับผม วงกลมขนาดที่เราต้องการ แล้วเราก็ขุดขุดออกครับข้างในขุดข้างในออกหมดเลยขุดดินออก ให้ตัวนี้ลึก ลึกประมาณ สามสิบเซนยี่สิบถึงสามสิบเซนครับ ช่วงวงกลมภายในวงกลมนี้ครับผม ให้ภายในวงกลมนี้ลึกประมาณสิบ หรือยี่สิบถึงสามสิบเซน จากนั้น เราก็ค่อยทำ ไอ้ปล่องที่เราจะปล่อยควันไฟออกนะครับ เราจะทำกี่ช่องแล้วก็ดูเอาครับผม ส่วนมากก็จะ โดยทั่วไปจะทำสามไม่สามก็สองครับไม่สองก็สามประมาณนี้ครับผม อาจจะดูทางทางลมเข้าทางนึงออกทางนึงอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ทางนี้เป็นปากปากที่เราก่อไฟจุดให้ไฟติดเตาตอนแรกนะครับเนาะ เราก็จะเอาเอาปล่องควันไฟไว้สองข้างอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเอาไว้สาม สามอย่างนี้ก็ได้ครับผม จะมีสามจุด นี่ครับ นี่อันนี้อันนี้ทางไฟเข้านะครับ อันนี้ ก็เป็นจุดที่เรา ปล่อย เจาะรูเพื่อให้ควันพุ่งออกนะครับ ให้ควันพุ่งออกตอนตอนเราจุดไฟครั้งแรกครับผมก่อนที่ไฟ ก่อนที่เราจะปิดเตาแล้วก็ กักเอาถ่านนะครับ พอเราขุดขุดตัวนี้ได้ยี่สิบเซนถึงสามสิบเซนแล้วนะครับได้ขนาดแล้ว คิดว่าพอแล้วลึกพอแล้วเงี้ยครับแล้วก็เจาะเจาะรูสองรู แล้วก็เจาะนี่ครับ มันจะมี เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับนี่ จะมีช่องเล็กๆเข้าไปนะครับ อันนั้นคือคือปล่อง ช่องที่เรา เอาไว้ให้ควันไฟออกนะครับ อีกฝั่งนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่ง จะมีสองจุดครับ ทางไฟเข้าจะอยู่ตรงนั้น ควันก็จะออก ทางนั้นส่วนหนึ่ง แล้วก็ออกทางนี้ส่วนหนึ่ง อยู่ที่เราเจาะจริงๆถ้าถ้าเราเจาะแล้วก็ดูมุมมุมฉากเอาครับผมเพราะว่าถ้าไฟเข้าทางนี้ลมเข้าทางนี้ครับ ควันออกทางนั้นกับออกทางนี้จะสะดวกกว่านะครับ ควันจะไม่ย้อนไม่ย้อนกลับมาทางเดิมถูกไหมครับ ควันจะไม่ย้อนกลับมาทางเดิม ฉะนั้นก่อนที่เราจะจะเจาะรูแต่ละรูเราก็คำนวณทางทิศทางลมเอาครับผมว่าแต่ละพื้นที่ลมเข้าทางไหนจะให้ลมเข้าทางไหนจะให้ออกทางไหน ก็ คำนวณ ง่ายๆครับดูทางลมแค่นั้นเองว่าช่วงที่เราเผาเผาถ่านเนี่ย ลมมาทางไหน ช่วงเวลาที่เราทำทำเตาเผาถ่านเนี่ยครับ แล้วก็เจาะรูแล้วก็ ปล่อยให้ออก ในทิศทางที่ลมผ่านนะครับผม พอเราได้ ไฟมันติดปุ๊บเนี่ย ก็คิดว่าหมดควันแล้วอย่างเงี้ย หมดควันเราอย่าปิด เราอย่าปิดเพื่อจะเพื่อจะเก็บถ่านเก็บเอาถ่านนะครับ เราจะได้ปิดง่ายๆ ก็ปิดหลักการแรกก็คือปิดเตา ปิดทางทางควันเอ้ยทางทางเปลวไฟครับทางที่เรา ก่อไฟ ครั้งแรกนะครับ ปิดตรงนั้นปุ๊บ แล้วก็ไล่ปิดตามปล่องควันไฟนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเอาดินกับน้ำดินทรายนะครับ มาลูบ นี่ครับเป็นหลักการคร่าวๆครับผม ครับผม พอเราได้ขนาดขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไป ก็เอาฟืน ฟืนที่เราเตรียมมาไว้นะครับ เอาลงลงใน ใน วงกลมเนี่ยครับผม วงกลมที่เราขุดไว้เนี่ย เอาลงให้เต็ม ให้ ให้มีส่วนโค้งนะครับ ปลายตรงปลายสุดก็ให้มีมันโค้งลักษณะนี้ครับ ให้เหมือนโค้งเตาโค้งอย่างนี้ครับผม พอเสร็จแล้ว พอเราใส่ฟืนเสร็จหมดแล้วครับผม ก็ เอาฟางครับ หาเศษฟางมาคลุม คลุมให้ทั่วครับผม คลุมไอ้ ฟืน ฟืนที่เรากองไว้นะครับ ฟืนที่เราเรียงเรียงเรียงไว้นะเอาเศษฟางมาคลุมให้ทั่ว พอเศษฟางคลุมเสร็จแล้ว นะครับ เราค่อย ขยำดินครับผม คลุกดินกับน้ำแล้วก็เศษฟางครับนี่ครับ ให้มันเป็นลักษณะ มีเศษฟางมาด้วยอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้เศษฟางยึดยึดกับดิน ให้มันติด ไม่ไม่ ผุง่ายนะครับ ไม่ผุไม่ร่อนง่าย พอได้ที่แล้วขยำดินกับน้ำผสมกันกับเศษฟางเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เอามาโอบ ฟืนที่เรา เตรียมไว้นะครับ โอบให้ทั่วเลยครับผมก็จะได้เป็นขึ้นมาเป็นเตาลักษณะนี้ นะครับ สังเกตดูนะครับมันจะมีเศษฟาง นี่ครับเศษฟางที่ที่ขยำใส่ลงไป เพื่อให้เศษฟางตัวนี้เป็นเป็นตัวเชื่อมเชื่อมยึดไว้นะครับ เพราะถ้ามีแต่ดินเปล่าๆเนี่ยมันก็จะลุ่ยง่ายครับผม ก็จะออกมาลักษณะเป็นเตาอย่างนี้ พอเราทำ เสร็จหมดแล้วครับผม เราจะก่อไฟเลยก็ได้ครับ หรือว่าจะทิ้งไว้สักคืนหนึ่ง แล้วค่อยมาจุดไฟหน้าเตาก็ได้ แล้วแต่ว่า เราพร้อมช่วงไหนนะครับถ้าเราทำเสร็จเร็ว ยังไม่มืดไม่ค่ำอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถก่อไฟได้เลย เพราะถ้าเราจุดตอนกลางคืนมันจะไม่มีเวลามา มาดูไฟเพื่อให้ไฟติดนะครับ มันต้องก่อไฟ เอาฟืนเข้า เรื่อยๆเพื่อให้ เตามีความร้อนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อได้ไฟฟืนในในเตานี่จะติดติดไฟได้นะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเราทำตอนกลางคืนเนี่ยเราออกมาไม่สม่ำเสมอใช่ไหมครับ เราไม่มีเวลาออกมาเฝ้า เฝ้าหน้าเตา เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำทำตอนกลางวันครับผม ให้จุดไฟตอนกลางวันเพื่อที่ได้ อ่าเราจะมีเวลามานั่งเฝ้าหน้าให้ไฟมันติด ดูยังไงว่าไฟติดยังหรือไม่ติดนะครับ ดูลักษณะควันครับผม ควันมันจะพุ่ง พุ่ง ยังไงล่ะ พุ่งเหมือนเหมือนท่อน้ำแตกเลยครับผม เหมือนท่อน้ำแตกเลยพุ่งซัด ขึ้นมาภาษาอีสานก็เรียกว่าซัดดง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 ขึ้นมาเลยนะครับ คือควันมันจะพุ่ง แรงมากเลยครับช่วงมันช่วงที่เตาติดนะครับฟืนในเตาเราเราติดไฟแล้วนะครับ ควันจะพุ่งขึ้นแรงมาก พอควันพุ่งสักพักหนึ่งนะครับ เตาก็จะ ประมาณ แล้วแต่ขนาดขนาดของเตานะครับ ว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ เราก็คอยมาสังเกตเรื่อยๆครับผม วันหนึ่งอาจจะมาสักครั้งสองครั้ง เพื่อมาดูควันควันว่ามัน ควันมันอ่อนลงหรือยัง เพราะลักษณะเตาขนาดนี้นะครับ ควันจะไหม้ ไฟจะไหม้ฟืนอยู่ประมาณสักสองคืน สองวันสองคืนเต็มที่ครับ หรือไม่ก็บางทีก็ สองวันหนึ่งคืน แล้วแต่ว่าฟืนขนาดฟืนของเรามันจะ ท่อนเล็กหรือท่อนใหญ่ หรือเป็นไม้เปียกหรือไม้แห้งครับผม มันอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างครับ ก็ ถ้าเป็นไม้ไม้เปียกเนี่ย มันก็อาจจะนานหน่อย อาจจะไหม้เผาไหม้นานหน่อย แต่ถ้าเป็นไม้แห้งก็จะเร็วหน่อย เราก็คอยมาสังเกตดูครับผม ว่าถ้า ควันหมด แล้วก็ ปล่องควันไฟเราเนี่ยครับ จะมีปล่องควันไฟ ปล่องควันไฟเรามันเป็นสีขาวๆครับ เป็น ตัวเนี้ยมันจะมีรูอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าปล่องปล่องควันไฟเรามันออกสีขาว แสดงว่าควันหมดแล้ว แล้วก็มีเฉพาะไอความร้อนออกมานะครับ เราก็ เอาดินมาโอบอย่างนี้เลยครับผม ปิดให้หมด ไม่ให้มี เปลวไฟไม่ให้มีช่องอากาศเข้านะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ ลูบเตาครับ การลูบเตา ก็จะใช้น้ำแล้วก็ทรายปนกันนี่ครับ ในนี้ก็จะเป็น ทราย แต่ว่าน้ำก็เยอะ ตั้งแต่รอบที่แล้วครับผม <laughs> มันเหลือเนี่ยครับ มันจะเป็นดินทราย แล้วก็ผสมให้ละเอียดเลยครับผม ให้ไม่ให้มีเศษหินเศษอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถเอามาลูบได้เลยครับลูบเตาให้ ปิด เพื่อจะปิดช่อง ช่องที่เตามันแตกครับ จะมีรอยแตกรอยร้าวอะไรต่างๆ ปิดให้หมดเลยครับผม พอเราปิดหมด ปิดหน้าเตาปิด ปล่องควันไฟออกหมดแล้ว ก็คอยมา มาลูบเตาครับเขาเรียกว่ามาลูบเตา คือเอาทรายผสมที่ว่าครับทรายผสมน้ำที่ที่บอกไปเมื่อตะกี้นะครับผม ก็คอยมาลูบเรื่อยๆ เพื่อให้เตา มีอุณหภูมิลดลงนะครับ แล้วก็มา อยู่ ต้องใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน เตาถึงจะเริ่มเย็นครับผม พอเริ่มเย็นอุณหภูมิลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็สามารถปิด ไม่ต้องไม่ต้องมาดูอีกก็ได้ครับ ก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือก็ไม่ก็ห้าสี่ห้าวันนะครับ เราสามารถจะเปิดเปิด เอาฟืนเอาเอาถ่านได้ครับผม ก่อนที่จะเราจะเปิดเนี่ยก็สังเกตดูครับว่า เราก็ลูบลูบดูเงี้ย คำคำดู ว่าเตาเราเย็นหรือยังอุณหภูมิปกติหรือยังนะครับถ้ารู้สึกอุ่นๆตรงไหนก็ก็สามารถที่จะลูบใหม่ได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดในขณะที่เตายังไม่ยังไม่เย็นนะครับ มันอาจจะมีอาจจะมีฟืนบางด้นนะครับบางท่อน <laughs> ไม่ใช่บางด้น บางท่อนครับที่มัน ยังติดไฟอยู่ไฟยังไม่มอดนะครับ ก็ต้องระวังถ้าเราเปิดออกมาไฟยังไม่มอดเราก็ต้องใช้น้ำดับเอา นะครับ อันนี้เป็นข้อระวังอย่างหนึ่ง ครับผม โดยรวมๆก็ประมาณนี้ครับ การเปิดหน้าเตาก็ ผมใช้มีดฟันเอาเลยนะครับ ฟัน ฟัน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 เสร็จแล้วก็ค่อยดึงดึงออกไปได้เลย มันจะเป็นแผ่นออกไปเลยครับผม ประมาณนี้ครับผม ก็หลักการโดยคร่าวๆครับ บางทีอาจจะไม่เห็นภาพทั้งหมดนะครับผมจะ อาจจะอธิบายไม่ชัดเจนก็สามารถ คอมเมนต์สอบถามได้ครับผม ว่าขั้นตอนไหนยังไง โอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบครับผม บ่าวทอง Channel ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับผม